โอ้ ได้ฮอดเวลาฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกซุมื้อเลยเนาะครับเนาะ ตกซุมื้อเลยช่วงนี้เนี่ยฝนชุบหลาย ปีนี้ฝนดี ฝนตกดีดี น้ำก็เต็มฮ่งเต็มท่าเบิด เบิ่งน้ำตินะ ไหลพุ่มพุ่มพ่ำพ่ำ หว่านปุ๋ยก็ไหลแน่นั่นล่ะ โดยเฉพาะยูเรียนะครับเนาะ มันละลายน้ำเร็วมันก็ไหล ถ้าน้ำแห้งๆก็ไหลพัดผ่านไปนำ แต่ว่าข้าวก็ยังได้กิน ข้าวก็ยังได้กินปุ๋ยอยู่ หว่านช่วงที่น้ำบ่มีก็ไคอยู่ น้ำจังหวะพอดี ก็จะไคอยู่เนาะครับเนาะ เงินไร่ละ 1000 ออกแล้ว เต็มติ๊กหน้า ธ.ก.ส. หน้าตู้ ATM บ่ว่าจะเป็นในชุมชนเทศบาลบ้านพ่อใหญ่กานต์มีตู้ ATM ธ.ก.ส. อยู่ แล้วก็ ธ.ก.ส. สำนักงานใหญ่ โอ้ย มื้อนี้ส่ำคนเอาบุญ ส่ำคนเอาปอยพี่นะ ส่ำมีงานบุญมาแล้วพี่น้อง <laughs> คนนี่ลึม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  พาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อนนะครับเนาะ
อันนี้เวลาประมาณ 6 ถึง 7 โมงเช้านะนี่ ช่วงนี้เนาะครับเนาะ
บรรยากาศ ธ.ก.ส. สาขาใหญ่อำนาจเจริญครับ เช้านี้ครับ 8 โมง 50 โดยประมาณ พี่น้องเฮามาหลายเติบครับนี่ ผู้สิไปสิมาก็เบิ่งเอาเด้อนี่ <laughs> เบิ่งโลดครับนี่ครับ เหตุการณ์จริงครับนี่ครับ
นั่นละ ก็ถือว่าช่วงนี้นี่ ถ้าไผจะไปถอนเงิน ธ.ก.ส. โดยใช้สมุดบัญชีนี่ อาทิตย์หน้าก่อนเด้อค่อยไป อาทิตย์นี้นี่ถ้าไปก็ไปตอนเช้าบ่แล้วละ เบิดมื้อละ เพราะว่าคนไปหลายเนาะ แต่ว่า ATM คนที่มี ATM นี่ ไปถอนตู้อื่นก็ได้เด้อ บ่จำเป็นต้องไปเรียงคิวเข้าคิว ธ.ก.ส. เนาะ แต่ว่ามันมีอยู่ปีหนึ่ง ไปถอนตู้อื่นบ่ได้เลยเด้ ต้องไปถอนตู้ ธ.ก.ส. อย่างเดียว แปลก เพิ่นล็อกไว้บ่น้อ เพิ่นล็อกไว้บ่ เพราะว่ามันเป็น ATM เนาะครับเนาะ ATM ของ ธ.ก.ส. นี่ถอนตู้อื่นนี่ค่อนข้างจะมีปัญหาจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าของพ่อใหญ่กานต์ก็คือกัน พ่อใหญ่กานต์ไปถอนตู้อื่นนี่มันสิมีปัญหา คือมันจะถอนเงินบ่ค่อยได้น่ะนะ จักเป็นหยังกับ ATM คือกัน แต่ว่าของธนาคารกรุงเทพ ของธนาคารอื่นนี่ถอนนี่ได้เบิด ได้ทุกธนาคาร มันเป็นเพราะว่าบ่ได้เสียค่าธรรมเนียมบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ยังทันเด้อ ไปกดเงิน สำหรับผู้ที่ไปกดเงินมาแล้ว ก็ไป ถอนเงินมาเนาะเขาเนาะไปถอนเงินมาซื้อปุ๋ย ยังทันพอดีอยู่พ่อใหญ่กานต์ก็ซื้อมาอยู่ 2 สอบพู้นน่ะไปหว่านไฮ่ใต้ทางพู้น เพราะว่ายังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยรับรวง แต่ว่าข้าวมันถ้าข้าวมันสูงแล้วก็จะผิวยูเรียอย่างเดียวหั่นล่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์บ่อยากได้ข้าวสูงอีกต่อไปแล้วมันล้มเนาะเขานะ ถ้ามันงามๆข้าวงามข้าวสูงนี่มันล้มมาบ่ได้ข้าวเด้พี่น้อง มันล้ม มันล้ม พ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งอีกแฟ้มภาพหนึ่ง มีเกษตรกรชาวนาเฮาเนี่ย ฝากถามว่า คาดหวังหยังกับรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลพี่น้อง นายกคนที่32ของไทย พร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรองรัฐมนตรีและก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ ยึดกระทรวงเกษตรเลย ก็ คาดหวังหยังกับรัฐบาลชุดนี้4 เดือน ระยะเวลาในการทำงาน4 เดือน คาดหวังว่าอันดับแรกนี่ยังพ่อใหญ่กานต์นี่คาดหวังเรื่องราคาข้าวอย่างเดียวเด้อ คาดหวังเรื่องราคาข้าวอย่างเดียวขอให้ข้าวราคาสูงๆแล้วกันเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อน
เลือกตั้งออกมาแล้วก็เป็นรัฐบาลของคุณอนุทินนะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ คิดว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะ จะช่วยเหลือเยียวยาพวกเรายังไงกันบ้างคะ แน่นอนว่าภาคเกษตรตอนนี้นะคะ ได้รับความเดือดร้อนไปทุกอาชีพไปทุกพืชเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลชุดใหม่มดอยากจะถามพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่าอยากได้รับโครงการช่วยเหลือเยียวยายังไงบ้าง หรือว่าอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่ทำอะไรเพื่อเราบ้างช่วยเหลือเราบ้างคะเพื่อเสียงเล็กๆของเราจะดังไปถึงหูของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ
นายพีรพันธ์คอทองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้บอกนะครับว่า กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้อมูลตามโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 ให้กับทางธกส.แล้วนะครับจำนวน 845,122 ครัวเรือนเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา และในวันที่ 15 กันยายนนี้จะส่งเพิ่มเติมอีก 4,779 ครัวเรือน ส่วนเกษตรกรที่ทำนาปรังและตรวจเช็คสถานะเรียบร้อยแล้วพบว่าไม่ได้รับเงินขอให้ตรวจสอบและก็ติดตามการแก้ไขก่อนที่จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ 30 กันยายนนี้ ส่วนโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 ได้จัดส่งข้อมูลให้ทางธกส.แล้ว 1,820,015 ครัวเรือนเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมและในวันที่ 15 กันยายนนี้จะส่งเพิ่มเติมอีกประมาณ 1.57 ล้านครัวเรือนรวมกันแล้วกว่า 3.39 ล้านครัวเรือนโดยเกษตรกรข้าวนาปีนะครับยังคงเหลืออีกประมาณ 1,700,000 ครัวเรือนซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบคู่มือการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2568/2569 2569 นะครับอย่างเช่น เรื่องของการปิดประกาศการประชาคม โดยเกษตรกรเองจะต้องลงลายมือชื่อรับรองการประชาคมทุกครั้ง เพื่อรับรองข้อมูลของตนเอง เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จทางกรมก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้อง และตัดยอดตามรอบของการรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งมีการตั้งรอบเอาไว้เดือนละ2ครั้ง จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ สำหรับเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ 9 จังหวัดที่ปลูกข้าวนาปีนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน 68 ถึงกุมภาพันธ์ 69 ข้อมูลจะถูกส่งให้ธกส.จนถึงสิ้นสิงหาคม 69 ตามรอบการเพาะปลูก จากนั้นทางธกส.จะตรวจสอบและโอนเงินจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการในเดือนกันยายน 2569 พร้อมกับได้เน้นย้ำเกษตรกรที่แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะครับให้เข้าไปตรวจสอบและลงชื่อในแบบติดประกาศ และรวมไปถึงการเข้าร่วมและลงชื่อในการประชาคม เนื่องจากเกษตรกรต้องรับรองข้อมูลของตนเอง หากไม่มีการลงมือลายมือชื่อนะครับจะถือว่าไม่ผ่านการตรวจสอบและข้อมูลจะไม่ถูกส่งเข้าร่วมโครงการ รวมถึงให้หลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง และขอให้มั่นใจว่าไม่มีการตัดสิทธิผู้ได้รับเงินโดยไม่เป็นธรรม
นั่นละคาดหวังว่าอยากได้ราคาข้าวให้มันแพงๆให้มันสูงๆ อย่างที่ท่านอนุทินชาญวีรกูลหาเสียงไว้ก็คือข้าว หอมมะลิข้าวนาปีนี่105นี่ตันละ 18,000 บาทเด้ที่เพิ่นหาเสียงไว้ มันสำปะหลังกิโลละ4 บาทพุ่นเด้อ โอ้มันบ่น้อยเด้อถ้าทำได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดคนเลยเด้ ปาล์มยางผลโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรนี่ มันเพิ่นหาเสียงไว้นี่มันนโยบายเพิ่นนี่ก็ดีอยู่เด้พี่น้อง ดีอยู่เนาะของพรรคภูมิใจไทยเพิ่นนโยบายแต่ว่า ชาวนาเฮาเกษตรกรเฮาจะ ฝันกลางเว้นบ่ หรือว่ามันจะเป็นไปได้บ่เนาะครับเนาะ ก็มารอลุ้นรอเบิ่งกันว่าทาง นายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูล จะ ภายในระยะเวลาอยู่ในกรอบ4 เดือนนี่ ว่าจะเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้จะผ่านไป1 เดือนล่ะ ก็ยังบ่ทันได้หยังอยู่4 เดือนนี่นับจากไหนนับจากที่สนองพระราชบรมราชโองการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีมาแล้วแล้วก็ถวาย สัตย์ปฏิญาณตนพร้อมกับแต่งตั้งครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ ถึงจะนับว่า1 เดือนเดือนนี้เนี่ยบ่นับละเดือนกันยาเนี่ยบ่นับดอก มันจะต้องเป็นเดือนกันยาตุลาตุลาพุ่นละเนาะครับเนาะเริ่มจะนับ1ตุลาพฤศจิกาธันวามกราพอดีพี่น้องเอ้ย มกราพอดีเนาะครับเนาะยุบสภา ถ้าเป็นไปตามที่เพิ่นเว้าเด้ ตามที่เพิ่นตกลงกันไว้เนาะครับเนาะแต่ถ้าว่าบ่เป็นไปตามนั้นมันมีปัญหาอุบิเหตุหยังเข้ามากะ อยู่ยาว จนกว่าจะสิ้นสุดในส่วนของวาระ อีกปีปลาย อ่ะ ก็บ่โดนดอกนะครับเนาะ เฮ็ดดีก็ได้ เฮ็ดบ่ดีก็บ่ได้หั่นล่ะ เฮ็ดดีก็ได้ เฮ็ดบ่ดีก็บ่ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าเกษตรกรชาวนาเฮานี่คาดหวังหลายเด้ คาดหวังกับรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละชุดนี่ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเนาะ สองกระทรวงนี่ต้องจับมือกันในเรื่องของการพัฒนาระบบเศรษฐกิจให้มันยั่งยืน ให้เกษตรกรชาวนาเฮาลืมตาอ้าปากได้ พาณิชย์ก็เบิ่งเรื่องตลาดข้าว ราคาข้าว ที่จริงมาอย่างที่พ่อใหญ่กานต์อยากได้ก็คือประกันราคาข้าวนะ คือบ่เฮ็ดมา ย้านเสียเปรียบชาวนาบ่ หรือว่าจั่งใดนะครับเนาะ ฝากไปถึงท่าน สส. ชัชวาล แพทยาไทยนำ แต่ว่าท่านก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮามาโดยตลอด แต่ว่าลำพังเพิ่นเสียงเดียวนี่มันก็บ่คือเด้ ลำพังเสียงเดียวนี่มันก็บ่ค่อยอันนี้เท่าใด เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวนาเฮาก็ต้องซ่อยกันส่งเสียงพี่น้อง ซ่อยกันส่งเสียงเนาะครับนะ โดยเฉพาะเรื่องราคาข้าว อย่าให้มันตกต่ำเหมือนข้าวนาปังเด้อ ถ้าตกต่ำแบบข้าวนาปังนี่ เกษตรกรตุยเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ปี 68 นี่ ตุยเรียบร้อยเลย เกษตรกรชาวนาเฮาเรียบร้อย บ่ต้องว่า บ่ต้องเว้าอิหยังหลาย บ่ต้องเว้าอิหยังหลาย เพราะว่าตามหลักแล้ว ราคาข้าว อย่างราคาปีกายก็ยังถือว่าสูง แล้วก็พอไปได้ ลืมตาอ้าปากได้เด้ปีกายนะ ข้าวนาปี บ่ว่าข้าวขายสดหรือว่าข้าวแห้งเนาะครับเนาะ ข้าวแห้งก็อย่างน้อยก็ตันละ 15,000 นะ แต่ว่าตอนนี้นี่ข้าวก็ตันละ 16,000 อยู่เด้ ข้าวนาปีเด้เนาะ ข้าวนาปี 16,000 17,000 อยู่บางพื้นที่ แต่ว่าส่วนมากก็จะ 15,000 นี่ล่ะ ราคานี่ล่ะ ตันละ 15,000 ถ้าได้ประกันราคาข้าวมาก็ถือว่าก็จะซ่อยเหลือพี่น้องชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ ดีที่ว่าปีนี้นี่ไร่ละ 1,000 มันออกเร็ว ออกเร็วก็เบิดเร็ว อยู่ที่ว่าเฮาจะบริหารใช้แบบไหน แต่ว่าเกษตรกรชาวนาเฮามันบ่มีเงินถุงเงินถังเนาะครับเนาะ บ่มีเงินเดือน ได้มามันก็กดมามันก็มาซื้อจ่ายแหน่ ใช้จิปาถะละ ไอ้ไผที่ค้างรถไถไว้ แล้วเจ้ารถไถก็นำหาแล้วบัดนี้ ฮอดรถกงรถเกี่ยวปีกายพุ้น นำหาแล้วบัดนี้ เจ้าหนี้นำหาลูกหนี้แล้วบัดนี้ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็เฮาก็ ถ้าเฮาจ่ายได้ เฮาก็แบ่งจ่ายไปเด้อ แบ่งจ่ายแบ่งใช้กันไปนำเนาะครับเนาะ ปันกันไปใช้ มีภารกิจอิหยังก็แบ่งๆกันไป ยังบ่ได้เฮาก็แบ่งปันกันก็ยังดี คนละ 1,000 2,000 เนาะครับเนาะ ถ้าบ่ได้ให้เบิด ถ้าก็เว้ากันได้ คนบ้านเฮาเนี่ยเว้ากันได้เบิดนั่นล่ะ ก็เว้ากันเอา แล้วสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ซื้อปุ๋ยก็ไปซื้อปุ๋ยมาหว่าน มีเวลาอีก 2 มื้อ วันนี้ที่ 18 19 20 อีก 2 มื้อพี่น้อง ก็ยังทันอยู่เด้ ยังทันอยู่เนาะครับเนาะ โดยเฉพาะข้าวนาปี ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ พ่อใหญ่กานต์ก็จะหว่านคือกันนี่แหละ เดี๋ยวช่วงบ่ายพุ้นละจะไปซื้อปุ๋ยมาหว่าน ช่วงบ่ายจะไปซื้อปุ๋ยมาหว่าน ในส่วนหม่องที่มันบ่งามแน่หยังแน่ ที่มันออกเหลืองๆแน่ ปุ๋ยบ่เพียงพอแน่ มันฮู้เนาะ เบิ่งด้วยสายตาเฮา ข้าวเฮา เฮาก็ฮู้ เฮาก็ไปอ่อยเอาพี่น้อง ไปอ่อย อ่อย อ่อยเอาให้มันขึ้น เอ้ย อีหล่าเอ้ย ขึ้นให้อีพ่อแน่เด้อ ปีนี้ให้ข้าวมันได้หลายๆ น้ำหนักดีๆ โอ้ย มีคำเว้าคำจานำพุ้นละ กับเจ้าไฮ่เจ้านาเนาะครับนะ เจ้าที่เจ้าทาง ให้ปกปักรักษาไฮ่นาสาโทเฮานี่ละเนาะครับนะ ขอเพิ่นให้ดูแลข้าวเฮางามๆ ให้ได้ผลผลิตหลายๆ ผลผลิตหลายๆ แต่ว่าทางอีสานบ้านเฮานี่ มันจะบ่คือทางภาคเหนือพุ้นเนาะ แต่ว่าทางภาคเหนือพุ้น เพิ่นเกี่ยวข้าวนาปาแล้วนี่ เพิ่นก็จะเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเด้ ไก่โตหรือไก่คู่เพิ่นเด้ เล้าไหไก่คู่เพิ่นว่า แต่ว่าทางภาคอีสานนี่ แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์บ่มีเด้ บ่มี บ่มี ก็มีแต่บอกแม่ย่านาง บอกแม่โพสพ บอกเจ้าที่เจ้าทาง เกี่ยวแล้วก็แล้ว เอาข้าวไปตาก มื้อที่จะเอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นซาน ก็ไปบอกเจ้าเล้าเจ้าซานเนาะครับเนาะ ไปบอกเจ้าเล้าเพิ่นนะ จะเป็นแบบนั้นเด้พี่น้อง เอา ประเพณีไผทางบ้านไหนเป็นจั่งใดก็มาเว้ามาบอกกันเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาเว้ากัน โดยเฉพาะพี่น้องทาง สปป. ลาวเฮา คือกันอยู่บ่ คือกันกับทางอำนาจเจริญบ้านพ่อใหญ่กานต์อยู่บ่ ทางพุ้นเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็ถือว่าใกล้เคียงละ ประเพณีอีสานคือกัน ยึดถือหลักในส่วนของศาสนาพุทธคือกันเนาะครับเนาะ คนไทยก็มีความเชื่อถือ มีความเชื่อโบร่ำโบราณมา บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพิ่นว่า ก็บ่แน่เด้พี่น้องเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่ฮัก ถ้าเฮาบ่ไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง บ่ไปบอกหยังก็อาจจะมีเหตุหยังมาก็ได้เนาะครับเนาะ อ่ะ ได้เงินไร่ละ 1000 แล้ว หลังจากนี้ไปก็ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลอนุทิน ชาญวีรกูล นายกคนที่ 32 ของไทย บิ๊กหนู บิ๊กหนู เสี่ยหนู เสี่ยหนู หนูชอบกัดกินข้าว ปีนี้ล่ะหนู หนูนี่ชอบกินข้าวเฮา แต่ว่าปีนี้น่ะหนูจะเฮ็ดให้เฮารวย หนูจะเฮ็ดให้เฮารวย จะเฮ็ดให้ชาวนารวย หนูนาหรือหนูในสภา หนูในหนูนานี่ก็เอาย่าง เอาปิ้ง เอาอ่อม แต่ว่าหนูในสภานี่จะเฮ็ดให้เฮารวยเด้อพี่น้อง ราคาข้าวปีนี้ขอได้ตันละ 18,000 เด้อ ขอได้ตันละ 18,000 จะรอเบิ่ง รอเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ว่าผู้ใดเข้ามาในส่วนของเฮ็ดให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ เกษตรกรชาวนาเฮาถางลาดหญ้าก็บ่ลืมพระคุณล่ะ ซ่อยเหลือกัน อุดหนุนค้ำจุนกันต่อๆ ไปเด้ บ่แม่นหยังดอกเนาะพี่น้องนะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะเที่ยงแล้ว ก็จะไปกินข้าวซะก่อนเนาะครับเนาะ กินข้าวกินปลาซะก่อน ค่อยกลับขึ้นมาใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ